สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือ ทำไมต้องสนใจแผลร้อนในในปาก หลายๆคนก็คงรู้จักแผลร้อนในดีนะครับ มันจะเป็นแผลตื้นๆขนาดเล็กเท่ากับบางทีเท่ากับหัวไม้ขีด แต่บางครั้งก็ใหญ่ได้นะครับ ลักษณะจะเป็นพื้นสีเหลือง ขอบสีแดงแล้วก็เจ็บ เจ็บมากพบในช่องปาก เยื่อบุ กระพุ้งแก้ม ลิ้น เพดาน ริมฝีปาก เป็นได้หมดเลย ซึ่งบางทีเนี่ย เราก็คิดว่ามันก็เป็นแผลร้อนในธรรมดา แต่บางครั้งบางทีเนี่ย ถ้ามันเกิดบ่อยๆ หรือมันเกิดครั้งเดียวเนี่ยแต่หลายจุด เช่นเป็น หกจุด เจ็ดจุด อะไรแบบเนี้ย ร่วมกับมีอาการอ่อนเพลียด้วยเนี่ย ก็ให้สงสัยว่าอาจจะเกิดจากภาวะขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับ เพราะว่าคนที่ขาดวิตามิน บี สิบสอง เนี่ย จะมีอาการแสดงอันหนึ่งก็คือมีแผลร้อนในในปากนะครับ ร่วมกับมีลักษณะของโรคโลหิตจาง เพราะว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ย เวลาจะสร้างเนี่ยมันต้องใช้วิตามิน บี สิบสอง เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ นอกจากนั้น บี สิบสอง ยังมีผลกับระบบประสาทด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เกิดแผลร้อนในถี่ๆขึ้นถี่ๆขึ้นบ่อยๆ หรือว่าขึ้นครั้งเดียวหลายๆจุดก็ต้องระวังภาวะนี้ไว้ด้วยนะครับ ภาวะขาดวิตามิน บี สิบสอง ครับ วันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
เมื่อไรอยากมาก็มาตามใจ เมื่อไรอยากไปก็เชิญไปตามสบาย ก็ไม่ต้องสนใจฉัน ฉันมันคนสบายสบาย ไม่รักไม่ว่า ไม่มีวันเสียใจ น้ำตาฉันไม่มีวันไหลรินออกมา จากคนที่ไม่รัก เพราะตัวฉันนั้นมันมีค่ามากกว่านั้น หากไม่ใช่เธอ คงมีคนดีๆอีกหลายๆ ที่จะรักฉัน ฉันไม่แคร์ เมื่อไรอยากมาก็มาตามใจ เมื่อไรอยากไปก็เชิญไปตามสบาย ไม่ต้องสนใจฉัน ฉันมันคนสบายสบาย ไม่รักไม่ว่า ไม่มีวันเสียใจ